สาวนอนในห้องครับผมนอนอยู่เต็นท์ครับ
นอนอยู่เต็นท์
ครับผม
แล้วลูกสาวนอนคนเดียว
นอนคนเดียวครับ แล้วมีน้องเลยมีหลานนอนนำหลานไปนอนนำ
หลานไหน
เพราะว่ามันมีหลานสาวสามคนครับ หลานสาวนอนนำกันครับเชื่อเลยเด็กน้อยเขานอนรวมกันในห้อง
ครับ
ผู้ต้องหาให้การปฏิเสธเลยครับสารวัตร
ก็ไม่เป็นไรก็ไม่ก็ว่าไปตาม
ผลการตรวจเด็กออกยังครับสารวัตร
อ๋อยังครับ ครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวติดตามหมอ อันนี้เอกสารคำร้องฝากขังนะ ลงชื่อตรงนี้ เราสามารถที่จะติดต่อขอประกันตัวในชั้นศาลได้นะให้ญาติไปติดต่อเอาที่ที่ศาลนะ ในระหว่างนี้ก็พนักงานสอบสวนจะขอ ศาล ฝากขังต่อศาลอยู่ในระหว่างที่สำนวนยังไม่เสร็จสิ้นเนี่ย ที่เขาพิมพ์ลายนิ้วมือ ลงไปกินข้าว
ห้ามถ่ายครับห้ามถ่าย
ห้ามถ่ายครับห้ามถ่ายครับ
ห้ามถ่ายครับเขาไม่ถ่าย
ไม่ไม่ไม่
ไปไป
เดี๋ยวไอ้วินเราอยากจะพูดอะไรไหมครับ เราปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาไหม
ปฏิเสธครับ
ฮะวิน
ปฏิเสธ
อันนี้นี่
ที่เราข่มขืนลูกสาวนี่จริงแค่ไหนครับ
จริงไม่จริงไม่จริงวิน ตอบไปเลยลิน ไม่ต้องกลัวสื่อหรอก
กลัวหรอกครับสื่อสื่อไม่ใช่ปอบครับ คุณไม่ต้องกลัวครับ วินอยากจะพูดอะไรไหมครับ ผมจะถ่ายวินอยากพูดอะไรไหมครับ อยากบอกอะไรกับครอบครัวไหมครับ
บอกไปบอกไปลูกไปบอกไปบอกไปบอกลูกไป
อ่าอยากอยากบอกอะไรไหมครับ ว่าเราไม่ได้ไม่ได้ข่มขืนลูก ที่ข้อ ที่เราปฏิเสธนะครับ อยากพูดอะไรไหมครับ วินอยากพูดอะไรไหมครับ
ลินลิน
อยากพูดไหมครับ
บอกว่าตอนนี้ไม่มีลูกแล้ว นี่จำนวน
อยากบอกอะไรไหมครับ
ปิดหน้าไว้
เราพูดได้นะ พูดได้นะครับ
ครับรับแค่เสพครับ
รับแค่เสพแต่การข่มขืนนี่เราปฏิเสธใช่ไหมครับ ข้อหาข่มขืน ไม่เคยข่มขืนใช่ไหมครับ
ครับผม
ทุกอย่างหลักฐานจะไปไปพิสูจน์กันที่ที่ชั้นศาลครับ บอกเขาไป
โหลด Google ค่ะ เพื่อเขาจะเข้าไปดูหนังโป๊ค่ะ
หนังโป๊
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นล่ะครับ
หลังจากนั้น มาไล่หนูค่ะ แบบถ้ามึงไม่ออกมากูจะฆ่ายกบ้านอะไรแบบนี้ค่ะ
เขาเคยทำกับหนูมากี่ครั้งแล้วพ่อแท้ๆเนี่ย
ห้าครั้งค่ะ
ที่ทำงานตรงหน้าโรงพยาบาลจิตเวชเนาะ
ค่ะ
แล้วเราไปขอความช่วยเหลือจากใคร
หนูวิ่งที่จริงเขาบอก เอ้ยเขาบอกให้หนูกลับบ้าน แล้วเขาคิดว่าหนูจะไม่กลับบ้านจริง ๆ แล้วหนูก็เก็บของแล้วหนูก็
พ่อนะบอกให้กลับบ้าน
ค่ะไล่หนูกลับบ้านแล้วนี้หนูจะกลับจริง ๆ แล้วเขาบอกว่า มึงจะกลับจริงๆบอแล้วนี้หนูบอกว่า อืมแล้วนี้ หนูกำลังเดินออกไปแล้วเขาก็กระชากผมหนู และหนูก็วิ่งออกมาค่ะ แล้วก็วิ่งไปโรงพยาบาลจิตเวชแล้วก็ปีนกำแพงขึ้นแล้วก็ไปหลบข้างในจิตเวชค่ะ แล้วก็หนูก็วิ่งหลบป่ามาแล้ว
ลูกสาวแท้ๆป่ะ
ลูกสาวได้แท้ในไส้เลย บ่เจ็บใจหยังเจ็บใจแต่ว่า เป็นอย่างพ่อจังเฮ็ดไปนี้ ก็เลยแบบถ้าว่าพ่อให้ฮักหนูอยู่กะ พ่อก็เฮ็ดหนูเกินไป พวกหนูก็เลยย่านมันท้องอย่างนี้กับ เลยแจ้งความซะ
ลูกมาเล่าให้ฟังตอน นานยัง ว่าถึกพ่อแท้ๆข่มขืน
ลูก มัน
เล่าฟังจะเถื่อแล้ว
เทื่อนึงกะขี้บ้า
นานยัง
บัวนานค่ะ กับแม่ช่วยหน่อยเพื่อนที่ส่งข้อความในเฟซส่งข้อความมาหาผัวหนูตลอด ว่าพ่อแบบนั้นแบบนี้พ่ออะไรนี่พวกหนูก็แคปแคปไว้
ใครส่งข้อความไปหาใคร
น้ำ
น้ำหมายถึงลูกสาวอืม
ลูกสาวเพื่อน วันนี้เพื่อนก็เลยถ้าเพื่อนจับได้เพื่อนก็สิตีเพื่อนฆ่าเพื่อนก็ทุบโทรศัพท์โทรศัพท์ แม่ก็เว่าบ่ฟังเพื่อนก็อาละวาดพวกหนูก็บ่คิด ว่าอ้ายเราเสียไปนี่หะนะ
เจ้าเป็นน้องคนก่อเหตุ
ค่ะ หนูก็เลี้ยงมาแต่ตั้งแต่น้อยๆเลี้ยงมาเพื่อนออกจากคุกมาหวังปีกว่า
ใครออกจากคุกมาปีว่า
อ้ายหนู
ติดข้อหาอย่างครับ
ข้อหาคดีลักทรัพย์ก่อเหตุอันนี้แหละ ออกมาแล้ว พวกหนูกับเบิ่งแต่ในข่าว ว่าพ่อข่มขืนลูกอันนั้นอันนี้แต่บ่คิดว่ามาเจอกับตัวเจ้าของ
อืม
พวกหนูกับเขาสุดกับจนสุดแล้วถ้าบ่เฮ็ดอย่างจักอย่างเพื่อนก็มาข่มเหงในครอบครัว
แล้วแม่แท้ๆเขาอยู่ที่ไหนครับพี่
แม่เพื่อนให้อยู่สงขลาอยู่ละโนด
อืมเขาเลิกลากันไปนานหรือยังครับ
เลิกมาสิบกว่าปีละ
เขาอยู่กับพี่นี่เขาก็เลยเรียกแม่ว่าพี่เลยแต่
ค่ะพวกหนูเลี้ยงแต่น้อยๆถ้าอยู่พุ่นค่ะกับ
อืม
ตัดปัญหาถ้าว่าเพิ่นได้ผัวใหม่ก็เลยมีลูกกันสองคนผู้ชายให้อยู่น้ำเพิ่นแบบเนี้ย แม่เพิ่นเป็นหมู่หนูหนูก็เลยรับหนูไปเอาเพิ่นมาเลี้ยงไว้
เจ้าเป็นน้องผู้ก่อเหตุนี่เจ้ารับได้อยู่บ่
โอ้หนูรับได้หนูแบบจนลูกสาวมาบอกว่า ห้าครั้งจนแบบอ้ายก็รับสารภาพเองจนแบบพวกหนูเข่าอ่อนแบบทรุดลงเลยบ่คิดว่าอ้ายแล้วสิเฮ็ดขนาดนี้
เขายอมรับสารภาพใช่ไหมครับ
ยอมรับว่าเจ้าของเฮ็ดเพราะ ลูกสาวหนูบอกอยู่บ้านกับกุ้มบอกเวลาบอกที่บอกจุดบอก ถ้าว่าอ้ายเราบ่รับมันกับชาติหมาเท่านั้นแล้วคนเป็นพ่อ
อืม
หนูเจ็บ